สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณหวยเด็ดสูตรใหม่รางวัลใหญ่หวยมาเลเน้นๆค่ะ สูตรนะคะก็มีสี่สูตรย่อยๆค่ะ สูตรแรกก็จะเป็นหลักสิบรางวัลที่สามบวกหลักพันรางวัลที่สองหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักพันรางวัลที่สามหลักหน่วยรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สามและหลักร้อยรางวัลที่สองบวกหลักสิบรางวัลที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังกันก่อนเลยนะคะ ก็จะได้เป็น หกสิบสองคูณเก้าสิบเก้า ค่ะ เท่ากับ หกหนึ่งสามแปด นะคะ ยี่สิบเก้าคูณเจ็ดสิบสาม ค่ะ สองหนึ่งหนึ่งเจ็ด ค่ะ และ สี่สิบสองคูณห้าสิบหก นะคะ เท่ากับ สองสามห้าสอง ค่ะ เลขเดี่ยวนะคะที่เราได้ นั่นคือ หก เจ็ด ห้า สาม แปด หนึ่ง และ สอง ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด สองบวกสองเท่ากับสี่ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองค่ะ และเลขเด็ดที่เราได้นะคะ นั่นคือ หกหนึ่งสามแปด สองหนึ่งหนึ่งเจ็ด สองสามห้าสอง สามแปดสองห้า สี่เก้าเจ็ดสี่ สองหนึ่งหกเจ็ด เจ็ดสี่เก้าสอง และ เก้าเก้าสองสี่ ค่ะ ตัวเลขที่เข้านะคะ นั่นคือ เจ็ดสี่เก้าสอง และ เก้าเก้าสองสี่ ค่ะ หลายคนนะคะอาจสงสัยว่าตัวเลขที่เราจับคู่ให้นะคะ มาจากไหนก็มาจากเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้กันเลยค่ะ ก็คำนวณตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น หกสิบเจ็ด คูณ ห้าสิบ ค่ะ เท่ากับ สามสามห้าศูนย์ เก้าสิบเก้า คูณ ยี่สิบสี่ นะคะ เท่ากับ สองสามเจ็ดหก และ เจ็ดสิบสี่ คูณ เก้าสิบสอง นะคะ เท่ากับ หกแปดศูนย์แปด ค่ะ เลขเดี่ยวนะคะที่เราได้นั่นคือ ห้า สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หก และ แปด ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ แปดบวกสองเท่ากับสิบใช้แค่เลขหน่วยค่ะหกบวกสองเท่ากับแปด หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ และสามบวกศูนย์เท่ากับสามค่ะ เลขเด็ดนะคะที่เราได้นั่นคือสามสามห้าศูนย์ค่ะสองสามเจ็ดหก หกแปดศูนย์แปด ศูนย์แปดสี่สาม ห้าสามศูนย์สอง สองหก เจ็ดแปด สามสามแปดหก และสามสี่ห้าสองค่ะ ตัวเลขที่เราจับคู่ให้นะคะเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะใครชอบตัวเลขไหนนะคะหรืออยากจับคู่ตัวเลขเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ เรามารอลุ้นผลพร้อมกันนะคะว่าตัวเลขที่เราให้จะมีเลขที่เข้าหรือเปล่าค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย